เข้าริมอย่างดี
บอยก็มาหมิ่นเรื่องมันแคน
บ่เอาเอ็นกูอีกเลย
แคน
อ่า
นึกถึงว่า
นี่นะครับริมนะครับนี่
เรือกัน
นี่ครับริม
หนีบ
ฝั่งหนึ่ง
หนีบไปมัน
จะเป็นรูเข้านะครับนี่เข้าหากัน ครับ นี่นะครับ อืม ก็จะใช้ปากกานะครับดึงเข้าให้มันสนิท
อัน ไม่ต้องเขาเนียนแห้งมันเลย
มันไม่ได้เอานั่นแห้งนี่ดู
ติดปี
เรือ
คง
มันบ่ติด
เขานั่งดี
ไปลุงไหนเคาะก่อน
บ่เขาลมหัวมันติอ๋อ
ไม้มันแอนแรง ตีนี่ครับตีนี่ก็แล้วไปบีบตัว
นี่ทุกคน
น้องไง
ฝั่งนี้กำลังเตรียมนะครับนี่
ผิดผิด
โอ้สุด
ผิดผิดผิด มันก็ได้ผิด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 
มีคนส่งเลย บอกแกะก่อนลูกแกะก่อนแกะไปรัดหัวมันเลย ลุงไปรัดพระพูดเดี๋ยวผมไปรัดหน่วย ลุงไปหมุนนะ
โอ้มันโกงมือห้องเสือมันขันโอ้บ่ต้องมีแห้ง อันนี้มันโกงที่เขาดึงเสื่อม เห็นบ่
อืม
เข้าไม่ต้องมากเท่าไหร่ เรา บีบบีบแห้งมันสิบ่ตรงมันสิโผล่ อันนี้เสือกมัน ก็ดีเลย โอ้ได้เสือ เสือ โอ้ยโอ้ เพราะ
ครับสวยงามเรียบเสมอ
พอได้หมดแล้ว
ไม่มีรู แผ่นไม้เท่ากันหมด